ทานนี่ก็ขอให้เป็นการทานเพื่อการดับทุกข์เด้ บ่แม่นทานเพื่อการเพิ่มทุกข์ ทานอิหยังก็แล้วแต่ บ่แม่นว่าเฮาสิไปอธิษฐานขอเอาสิ่งนั้นสิ่งนี้เป็นเครื่องแลก ถ้าเฮามันเป็นเครื่องแลกแล้วก็เอิ้นว่าทานเพื่อการเพิ่มทุกข์ บ่แม่นทานเพื่อการดับทุกข์ หลายๆ คนที่มาทานหยังก็ซ่าง อย่าไปอธิษฐานขอเอาสิ่งนั้นสิ่งนี้มาเป็น มันหังสิได้ของมันเอาเองดอก ยิ่งบ่อยากได้ ยิ่งได้ ยิ่งให้ยิ่งได้ ประเภทนี้ ยิ่งให้ยิ่งได้จั่งซี้ ยิ่งบ่อยากได้หังได้ มันจะเป็นเครื่องล่อเครื่องหลอกไว้ บ่ให้เฮาอยากไปนิพพาน มันสิเฮ็ดให้ค่อยๆ รวยไปเรื่อยๆ รู้สึกว่าเลยเป็นไปตามเงิน เป็นไปตามธุรกิจที่อยากเฮ็ดต่อไป สิไปจั่งซั้นเลย ฉะนั้นทานหยังก็ซ่างเห็นเป็นเพื่อการดับทุกข์ การรักษาศีลมันนี่ก็คือการรักษาตัวเองนั่นแหละ รักษาผู้อื่นก็คือรักษาตัวเอง เพื่อความบริสุทธิ์ภายในของเจ้าของเอง เพิ่นว่าปาณาติปาตานี่ห้ามแม่นบ่ล่ะ พวกเธอทั้งหลายจงงดเว้นจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเถิดนั่น งดเว้น เฮาบ่ไปทำลายผู้อื่น มันก็กลับคืนมาบ่ทำลายเจ้าของนั่นเอง ลักทรัพย์คือกัน ประพฤติผิดในกามคือกัน การโกหกเฮ็ดให้ผู้อื่นผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สินก็คือกัน การดื่มสุราเมรัยก็คือกัน มันเป็นการมาทำลายเจ้าของคือเก่า แล้วก็บ่สนับสนุนผู้ใดในการดื่มคือกัน ทุกอย่างนะเฮ็ดเพื่อความพ้นทุกข์อย่างเดียว เพื่อความดับทุกข์อย่างเดียว เพื่อถึงพระนิพพานอย่างเดียว เพื่อให้เกิดกำลังใจในการถิ่มทุกอย่างอย่างเดียว บ่ให้มีความรักความอาลัยความห่วงหากับผู้ใดผู้หนึ่ง บ่ต้องไปหาโหยหาหยังดอก นั่นแหละ ที่เพิ่นวางไว้สวยงามแล้ว ละเอียด สวยงาม ทำตามได้ง่ายๆ เป็นว่าทาน ศีล เนกขัมมะ ปัญญา วิริยะ ขันติ สัจจะ อธิษฐาน เมตตา และอุเบกขา เพื่อการดับทุกข์หมดเลย เพื่อการบ่กลับมาเกิดอีก เพิ่นจึงเอาทานขึ้นก่อนนั่นเอง อย่าทานเพื่อการเพิ่มทุกข์ ถ้าทานเพื่อการเพิ่มทุกข์ หังเพิ่มล่ะ <laughs> เพราะว่าหยัง ตั้งแต่เริ่มต้นแรก ถ้าทานไปมันก็ขอนั่นขอนี่บ่แฮงแล้ว เอิ้นว่าแลก เอิ้นทำบุญแลกของก็ได้ ทำบุญไม่ละบาปก็ได้ ได้ทั้งเบิดนั่นแหละ บาปแปลว่าหยัง กังวลเร่าร้อนกระวนกระวาย เสียดแทง <coughs> นั่นแหละ มีความเร่าร้อนอยู่ในภายในหัวใจ หลายอย่าง แปลเอาโลด <laughs> เรียกว่าทุก เพื่อความบ่กลับมาเกิดอีก แต่ว่าต้องมีการฝึกหัดในการตัด ในการปล่อย ในการวางเด้ แต่บ่มีการฝึกหัดเริ่มต้นแรกของการเสียสละในสิ่งที่ตัวเองหามาได้โดยกำลังของเจ้าของเอง ถ้าทานหยังไป อันนั้นก็ของกู อันนี้ก็ของกู บัดนี้เอาไปเอามาได้เอาของกูเนี่ยที่มาทานมาแล้วก็ยังเป็นเจ้าของอยู่ดี ถ้าผู้ใดต้องฟังเรื่อยๆ ฟังให้มาก ฟังให้บ่อย จึงเกิดความพิจารณาเห็น แล้วก็คล้อยตามความเป็นจริง จริงแบบใด เพิ่นจั่งสิสอนไปดอก อนิจจังทุกขังอนัตตาแบบใด คนเฮาแม่นสิฮักผู้ใดแบบใดก็ซ่าง แต่สุดท้ายมามันก็ตายจากกันแน่ มันก็ไปหม่องหั้นอยู่ เรียกว่าพยายามที่จะทำความเข้าใจในมรรคมีองค์แปด ทำความเข้าใจในทุกข์สมุทัยนิโรธ ทุกข์ก็คือหยัง ความเจ็บไข้ได้ป่วย ความพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รัก ความอยากได้ดังใจ มื้อนี้แม่นเบิดนั่นแหละ ดับทุกข์เด้ ก็ค่อยๆ วางภายในหัวใจของเจ้าของเอง เห็นโทษของความรัก ของความผูกพัน เห็นโทษของความยึดมั่นถือมั่น เห็นโทษของความเกลียดพร้อม ความเกลียดมาจากความรักนั่นแหละ บ่ได้มาจากไสล่ะ เห็นโทษแห่งความปรารถนาสุขพร้อม <coughs> ความปรารถนาสุขล่ะ เฮ็ดให้สัตว์ทั้งหลายเที่ยวเวียนว่ายตายเกิดอยู่นี่ เห็นโทษของอารมณ์ความรู้สึก คนที่เฮาเฮ็ดนำความรู้สึกเท่านั้นแหละ สิไปมีอีหยัง ฟังให้มันเข้าใจเด้อ ความรู้สึกที่พอใจอย่างเดียว ความบ่พอใจบ่เอา ถ้ามีความปรารถนาสุขอยู่ มีความปรารถนาเฉพาะความอยากได้ดังใจของเจ้าของโดยฝ่ายเดียว อันผู้อื่นก็สิบ่เฮ็ดให้มันผิดใจเนี่ยบ่ นั่นแหละ ถ้าเฮายังปรารถนาความสุข หรือปรารถนาเฉพาะความพอใจเฉพาะเจ้าของฝ่ายเดียว ความบ่พอใจก็ติดตามมาในความพอใจนั่นแหละ โลกธรรมแปดเนาะ มันสิไปมีหยัง สุขกับทุกข์ก็เป็นของคู่กัน อยู่เคิ่งมันให้ได้ อยู่กลางๆ รู้มันทันทั้งสุขและทุกข์ สุขและทุกข์เป็นของบ่มีจริง เป็นของสิ่งนี้เกิดขึ้นแล้วสิ่งนี้ก็ดับไปซื่อๆ สุขและทุกข์เป็นความยึดมั่นถือมั่นของคนทั้งหลาย สรรเสริญกับนินทาก็คือกัน มันก็เป็นของบ่มีจริงคือกันนั่นแหละ มันมีจริงเพราะว่าเฮาไปยึดมั่นถือมั่นในอัตตาในตัวตนนั่นเอง ถ้าเขาย้องก็ดีใจ นั่นยกตนขึ้นมา ถ้าเขาด่าเด้ก็เสียใจเนี่ยก็ยกตนขึ้นมาคือเก่านั่นแหละ <coughs> ความได้ลาภแล้วมันก็เสื่อมลาภเป็นธรรมดา แท้ที่จริงสิ่งนี้เกิดสิ่งนี้ดับเท่านั้นเอง เพราะว่ามันไปยึดมั่นถือมั่น เวลาได้มาแล้วก็ดีใจ หวงแหนรักษาเอาไว้นะ มีการหวงแหนและรักษาเรียบร้อยแล้ว <coughs> ก็เกิดเป็นคดีความล่ะ ถ้ามีผู้ใดผู้หนึ่งมาลัก จั่งซั้น ตีความหมายให้มันแตกในตัวเอง เอาประสบการณ์จริงของชีวิตจริงของเจ้าของเอง เอามาเทียบกับธรรมะที่เพิ่นแสดงอะนะ จริงหรือบ่จริง ตั้งแต่เก่า ตั้งแต่เกิดมา เจ็บไข้ได้ป่วยจักเทื่อ จำบ่ได้ซ้ำนะ ตั้งแต่เกิดมาเห็นคนตายมาเท่าใด แล้วคิดอยู่ว่าเจ้าของในสุดท้ายแล้วก็ต้องตาย แล้วสิไปเก็บเอาอารมณ์ต่างๆ ในความหวงแหนอันนั้นอันนี้ จั่งว่าพยายามฟัง แล้วทำความเข้าใจให้มันได้ ทำความเข้าใจมันได้แล้วให้เห็นโทษในความยึดมั่นถือมั่น เห็นโทษในอารมณ์ ทุกคนเฮ็ดตามอารมณ์ความผัสสะของเจ้าของเองนั่นแหละ ความรู้สึก บำรุงเลี้ยงความรู้สึก ความรู้สึกที่พอใจตัวเดียวนั่นแหละ อยากให้กายของเจ้าของบ่เฒ่าบ่แก่ อยากให้มีสุขภาพแข็งแรง นั่นแหละครับ ความรู้สึกคือเก่านั่นแหละ อันก็เลย ว่าเจ้าของเที่ยงนั่นแหละ มีความรู้สึกคือกันนั่นแหละ <coughs> ฮักมันปานใดก็ซ่าง มันก็ป่วยคือเก่านั่นแหละ หาแนวมาทาปาก หาแนวมาทา หาแนวมาบำรุงผิวพรรณ อิหยังก็ซ่าง สุดท้ายก็ไหลเข้าไปสู่ความเสื่อมสลายตายคือเก่า อาหารใดดีๆ หาเลี้ยงเข้าไป เนาะ รสชาติมันอยู่แค่ลิ้นหนึ่งเด้ ไหลลงไปในฮูคอ ผ่านลงไปในหั้นแล้วก็บ่มีรสชาติ กินเข้าไปเถอะ มึงสิถ้วยละจานละเป็นหมื่นเป็นแสนก็กินเข้าไป ก็คือเก่าล่ะ กินไปหาเฒ่า กินไปหาตายเนาะ <laughs> ให้รู้จักคำว่ามัชฌิมา มันก็ต้องหาเป็นธรรมดา แต่ว่าอย่าเอาด้วยความโลภเข้ามาใส่ แต่ความโลภเข้ามาใส่มันบ่มีเมืองพอดอก มันอยากลักของผู้นั้น เวลามีผลประโยชน์เกิดขึ้น มันอยากได้คักๆเด้ คิดเบิ่งเด้อ คือหมานั่นแหละ ตอนมันอยู่นำกันบ่ทันได้มีอาหารเกิดขึ้นเนาะ หมามันก็กินกับกามเท่านั้นเด้ บ่มีอย่างอื่นเด้ ตอนมีอาหารเกิด ตอนบ่ทันมีอาหารนี่แล่นนำกันเล่นนำกันสนุกสนาน กอดเกี่ยวกัน กัดก็กัดกันเล่นๆ กัดแบบนั่นแหละ หยอกกัน ลองมีผลประโยชน์เกิดขึ้นดูบาดนี้ กัดกันเอาเป็นเอาตายเลย บ่ธรรมดา คนก็คือกัน ลองมีผลประโยชน์เกิดขึ้นดู ตอนแรกปรึกษากันว่าสิไปหาเงินหม่องหั้นหม่องนี้ปุ๊บ บัดนี้มันมีผลประโยชน์มาก สิหาวิธีสิเอาเปรียบกันแหละ นั่นไปจั่งซั้นแหละ บ่ต่างกันดอก <coughs> เดียวกันนั่นแหละ ธรรมเท่านั้นสิเป็นเครื่องแบ่งเครื่องแยก ธรรมเท่านั้นสิเป็นเครื่องแยกแยะ อันใดผิด อันใดถูก อันใดพอเพียงหรือบ่พอเพียง อันใดคำว่าเป็นกงเป็นกลางมันเป็นจั่งใด ฉะนั้นต้องอาศัยการได้ยินได้ฟัง แล้วก็น้อมเข้ามา เพราะว่าของเหล่านี้เอาให้กันบ่ได้ ต้องเฮ็ดด้วยตัวเอง สิ่งเหล่านี้ <coughs> เฮ็ดด้วยตัวเอง ที่พวกเฮามานั่งขมออยู่นี่ก็คือมาสร้างกำลังใจ เพื่อให้ปล่อยวางจากสักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉา สีลัพพตุปรามาส ปฏิฆะ กามราคะ รูปราคะ อรูปราคะ มานะ อุทธัจจะ และอวิชชา นี่พวกเฮามากับพาหากันละอยู่นี่ เอิ้นว่าบาปก็ถืก เอิ้นว่าอาสวะก็ถืก เอิ้นว่าสัญโยชน์ สัญโยชน์ก็คือความสัญญาอารมณ์นั่นแหละก็ถืก สักกายทิฏฐิ ความถือตนถือโต รูปร่างกายเป็นของเจ้าของ บ่เฒ่าบ่แก่บ่ตาย วิจิกิจฉา ความสงสัยในเรื่องของกรรม ในเรื่องของบาปบุญสวรรค์นรก สีลัพพตุปรามาส ศีลก็บ่บริสุทธิ์ แล้วก็ยึดมั่นถือมั่นแนวทางที่เจ้าของเคยดำเนินมา ปฏิฆะ คือหยัง ความคับแค้นใจ เวลามันบ่ได้ดังใจ อาฆาตบาดหมาง อยากทำลาย อยากทำลายคน ปฏิฆะ กามราคะเด้ ก็นี่แหละ อารมณ์ความรู้สึกทางเพศก็แม่น อารมณ์ความรู้สึกทางตา ยินดีเฉพาะ พอใจเฉพาะสิ่งที่สวยงาม เสียงที่เพราะพริ้ง ที่เอาเฉพาะกูพอใจ พอใจ ทางหู ทางปาก อาหารรสชาตินี้รสชาตินี้ พอใจเฉพาะแบบนี้ นั่นแหละ สัมผัสทางกายมัน ก็เฉพาะสิ่งที่ว่ามันนิ่มนวลถึกนั่น แต่ว่าที่จริงแล้วก็คือว่าความพอใจของไผของมันเด้ สิมันพอใจพึงใจในเดียวกันก็เป็นไปบ่ได้นะ บัดนี้ยับมาผู้อันปฏิบัติแหน่จักหน่อย อาจจะไปหลงในรูปฌาน เมื่อเข้าสู่ในฌานอันเป็นอัปปนาสมาธิฌานสูงสุดแล้วก็ติดสุขตัวนั้นก็มี อรูปฌานก็คือกันนั่นแหละ อุทธัจจะเด้ ความฟุ้งซ่าน ความรำคาญ ต่างๆ นานา หลายอย่าง จนถึงว่ามานะ มานะก็คือความถือตนถือโต ถือความรู้มั่ง ถือหยังหลายอย่างในความรู้ ถือความเย่อหยิ่ง ถือว่าเจ้าของเป็นคนมีการศึกษาสูง ถือยศถาบรรดาศักดิ์ ถือเจ้าของมีความรู้ ถ้ามาทางธรรมก็ถือว่าเจ้าของเป็นผู้รู้อีกนะ ไปจั่งซั้นแหละ แล้วเกิดเรื่องความฟุ้งซ่านหงุดหงิดเข้าไป เวลามีการแสดงความคิดเห็นปุ๊บนี่ คนที่จะเข้าใจว่าเจ้าของเป็นผู้มีความรู้มากๆ มันสิแสดงออกในความโกรธโลด เพราะว่ามันเว้าบ่ถืกที่กูยึดไว้ ก็เลยเอิ้นว่าอวิชชา นั่นแหละ 10 อย่าง เอิ้นว่าสัญโยชน์ ซุมื้อนี้มันเพี้ยนมาเป็นสังโยชน์ ก็สังโยชน์ก็สังโยชน์ไปโลด ให้เข้าใจว่าอันเดียวกันล่ะ สัญโยชน์แปลว่าสัญญา สัญญาอันเครื่องผูกพันตราตรึงอยู่ ไม่อาจสามารถปล่อย สามารถวางได้นะ เอิ้นสัญญา สัญโยชนะ จะเอิ้นว่าอาสวะก็ได้ อารมณ์อันข้องอยู่ เกี่ยวอยู่ อารมณ์อันหนักอยู่ อารมณ์อันคับแค้นอยู่ อารมณ์อันไม่พึงพอใจอยู่ หรืออารมณ์อันพอใจอยู่ ที่ติดอยู่ ข้องอยู่ เกี่ยวอยู่ คือเก่า อาสวะก็แม่น อวิชชาก็แม่น <coughs> สัญโยชน์ 10 ก็แม่น แม่นทั้งเบิดนั่นแหละ อวิชชาก็แม่น ตัวเดียวกันเบิดนั่นแหละ รวมแล้ว เฮามารวมลงแล้วก็เอิ้นว่าอัตตาตัวตนก็แม่น เฮาพยายามที่สิละทั้งเบิดนั่นแหละ ที่มันเหนี่ยวรั้ง ที่มันเกี่ยวไว้ ผูกพันไว้ เฮ็ดให้สัตว์ทั้งหลายนั่นเวียนว่ายตายเกิด ถ้าผู้ใดเห็นโทษของความยึดมั่นถือมั่น ผู้นั้นก็เอิ้นว่าเริ่มสิเห็นทาง ถ้าผู้ใดเห็นทุกข์แล้ว เอาทุกข์นั้นเข้ามาพิจารณาก็เริ่มเห็นธรรม ถ้าผู้ใดเห็นธรรมแล้ว ผู้นั้นก็เห็นพระพุทธเจ้าเท่านั้นแหละ จั่งว่าพระพุทธเจ้าจริงๆ นั่นน่ะ บ่แม่นรูปร่างกายเพิ่นเด้ ธรรมะที่เฮาฟังอยู่ ธรรมะที่เฮาได้เนื้อได้หนัง ธรรมะที่เฮาเข้าอกเข้าใจ ธรรมะที่เฮารู้ซึ้งเบิดทุกอย่าง ธรรมะตัวนี้ นั่นคือพระพุทธเจ้าแท้ๆ ล่ะ อันนี้เป็นรูปร่างกายเพิ่นที่เฮาเห็นพระพุทธรูปนั่น เป็นหยังคือเอิ้นว่าพระมาจากรูป ก็อาศัยรูปอันนี้แหละแสดงธรรม เลยเอิ้นรูป เลยปั้นรูปไว้ บุคคลผู้นี้รูปร่างหน้าตาแบบนี้ มันบ่มีผู้ใดเห็นดอก จักคนดอก พระพุทธเจ้าอันโตจริง มันเกิดบ่ทัน <laughs> ก็เลยปั้นรูปอันนี้ไว้เป็นสัญลักษณ์ เป็นธรรมเจดีย์ <coughs> เป็นคลังแห่งความรู้ สรรพความรู้ หลายอย่าง เวลาเฮากราบพระพุทธเจ้านั่น ให้ตั้งใจกราบเด้ บ่แม่นกราบอิฐหินปูนทรายเด้ เฮากราบความรู้ของเพิ่น บุคคลผู้นี้เป็นบุคคลเป็นเลิศประเสริฐสูงสุดในโลก แล้วก็หลายๆโลก เพิ่นเป็นผู้นำแสงสว่างทางเดินของชีวิตให้สัตว์ทั้งหลาย ขนาดความเกิดความเวียนว่ายตายเกิด คำว่าวัฏฏะสงสาร ผู้ใดเอาออกมาเว้า ถ้าบ่แม่นพระพุทธเจ้ามาเว้า เรื่องสวรรค์เรื่องนรกก็ไผเอาออกมาเว้า ถ้าว่าเพิ่นเป็นผู้เว้า ผู้ใดเฮ็ดให้สิ้นการเกิดได้ ผู้ใดเฮ็ดให้ฮู้ทางการบ่กลับมาเกิดอีกได้ ก็พระพุทธเจ้านั่นแหละ นั่นแหละ แต่ว่าเฮากราบ เวลาเฮากราบพระนี่ตั้งใจดีๆ กราบให้มันถึงพระพุทธเจ้าแท้ๆ บ่แม่นกราบพอแต่ปับปับปับ กราบพอแต่เป็นพิธี หลายคนฟักลาภ มันเลยบ่ได้ถึงธรรมจักเทื่อ ฟักลาภป๊อกป๊อกป๊อก ทั้งอวยเอียงเงียงเว้ากันพร้อมก็มีเยอะแยะ ถ้าไปสองคนทั้งเว้ากันทั้งกราบ กราบนั้นมันเป็นทางกายซื่อ มันบ่ได้มีผลหยังเด้ ร่างกายอันนั้น ใจเฮามันน้อมถึงว่าเฮากราบ ใส่หลังตีนเพิ่นคักๆ ก็โลด ใส่ตักเพิ่นคักๆ โลด จิตใจมันก็รวมน้อมเข้ามา มันก็เป็นบุญนั่นตั๊ว บุญมันบ่ได้เฮ็ดยากจักเม็ดนะ บุญคือความสงบ บุญคือความสงบเย็นไหม บัดนี้เว้ากันเว้าพื้นกัน โอ้ย กำลังมันในอารมณ์อยู่กับ มันกระเทินมาฮอดหน้าพระแล้วก็พากันกราบ หันหน้าเว้ากันเว้าพื้นกันอยู่หั่นล่ะ มุมมิมมุมมิม แล้วก็เฮ็ดลักษณะท่าทางกายกราบป๊อกป๊อกป๊อกลงนั่น บ่ได้หยัง บ่ได้หยังเลยอันนั้น แล้วก็หลงตัวเองไปเลย เวลาว่ามาแต่ไส มาแต่วัดไปทำบุญเขาว่าเด้ หรือทำบุญหามันยังไปหาเว้าพื้นคน ไปอวดลูกอวดหลานเจ้าของเอง เบิดแนวอวดก็เว้าพื้นเฮือนข้าง แล้วก็เว้าพื้นพี่น้องเนาะ ก็แบ่งสันอีหลีนั่นแหละ บ่ได้ถึงคำว่าบุญเลย บุญนี่คือความสงบเย็นและก็เป็นประโยชน์พร้อม ใจมันสงบ ใจมันนิ่ง ใจมันสบายเด้ พออาตมาเห็น แต่คนมันถึงบุญแท้ๆ พออาตมาเห็นพระพุทธรูปจังซี่ปุ๊บ ใจมันสงบลงแล้วเนี่ย น้อมกราบลงไป เกิดความปลื้มปีติก็ได้เด้ มันบ่ธรรมดาเด้ แต่คนเข้าใจ แต่คนเข้าถึง มันสิเป็นลักษณะนั้น ส่วนมากบ่ค่อยฟังดอก เวลาเพิ่นแสดงธรรม เฮ้ย จักเว้าอีหยังดอกก็ว่าเด้ เวลาเพิ่นอยากกันบอกเลขจังซี่ บ่แม่นเพิ่นบอกเลขดอก เพิ่นก็เว้าแสดงธรรมไปของเพิ่น ไปจับเอาเป็นเลขมันก็มีเนาะ เพิ่นก็เว้า เอาโพชฌงค์เจ็ดเด้อ เพิ่นก็จับเอาได้บัดนี้ มรรคมีองค์แปด หึ กูว่าแล้ว 78 ว่าเด้บัดนี้ ว่าจั่งซั้นอีหลีเด้บัดนี้ ถืกซะก็เลยขังไปเลยบัดนี้ ก็ในนั้นก็มี บ่ได้เกี่ยวกันเลย เพิ่นก็แสดงไปของเพิ่นต่างหาก <laughs> จั่งซั้นก็มีหลายอย่าง พวกเฮามันลึงแล้วล่ะ ในการว่าจั่งซี้ ได้ยินว่าจั่งซี้เนาะ แต่ผู้อื่นๆ นั่นพยายามน้อมเข้าไป ให้เห็นอริยะในตัวเอง ให้เห็นความจริงในตัวเอง ให้เห็นว่าเจ้าของนี่เลิกเบียดเบียนผู้อื่นได้หรือยัง คำว่าอริยะแปลว่าผู้ไม่เบียดเบียน ผู้ไม่มีศัตรูเด้ อริแปลว่าศัตรู ยะนี่แปลว่าไม่มี คือตัดออก ตัดศัตรูออกแล้ว เอิ้นอริยะ เจ้าของถึงอริยะหรือยัง องคุลิมาลฆ่าคนอยู่ตูมตูมอยู่ พอตาพระพุทธเจ้ามาให้ความรู้ปุ๊บ พิจารณาตัวเอง เราหยุดแล้ว พุทธเจ้าว่า แต่ว่าท่านนั่นแหละยังไม่หยุด มันแม่นแนวใดก็ไปถามที่ ทั้งๆ ที่เฮาเป็นผู้หยุด หยุดยืนถามแท้ๆ หยุดก่อนสมณะ หยุดก่อน พุทธเจ้าบอกว่าเราหยุดแล้ว ท่านต่างหากที่ยังไม่หยุด บ่หยุดต้องเข้าใจว่าเจ้าของยืนอยู่นี่ กูเป็นผู้หยุด แต่ว่าสมณะเนี่ยยังย่างอยู่ ตามธรรมดาแล้วสมณะบ่ขี้ตั๋วนะ แต่ว่ามันต้องมีเหตุผลนะ แล้วฟ้าวแล่นไป ไปลัดหน้าเพิ่นไว้ ก็เลยอยากสนใจก็ถามเบิ่งกันนะ ผมยืนอยู่แท้ๆ ท่านเป็นผู้เดินแท้ๆ คือมาเว้าโกหกแบบนี้ บ่มีสัจจะแบบนี้ ตามธรรมดาแล้ว สมณะต้องเว้าความจริงตลอด ยังคือเว้าขี้ตั๋ว เราหยุดแล้วจากการเบียดเบียนทำร้ายให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สินทั้งคนและสัตว์ ความหมายเพิ่นนั่นน่ะ เนี่ยเห็นบ่ สติดึงขึ้นมาเลย แต่ว่าเฮานี่เดือดร้อนเพราะว่าการไปเบียดเบียนบุคคลผู้อื่น ดีอยู่ในป่ากินก็อยู่ยาก นอนก็ยาก คอยระวังแวดระวังภัยอยู่ตลอด ในสมณะองค์นี้เว้าจริงเด้วันนี้ แน่ สติดึงขึ้นมาหาเจ้าของแล้ว ฟังธรรมตอนนั้นเพิ่นก็เป็นอริยะตอนนั้นเลยล่ะ เพิ่นมันหยุดเด็ดขาดเลยบัดนี้ นี่แหละ <coughs> น้อมเข้ามาว่าเจ้าของถึงอริยะอยู่ยัง ยังเบียดเบียนตนเองแหละ ยังเบียดเบียนผู้อื่นอยู่บ่ ทั้งคนและสัตว์อยู่บ่ ศีลห้านั่นแหละ ครบแล้ว เป็นโสดาสกิทาคาได้แล้ว แต่อนาคาศีลแปดมันสิยกสู้ขึ้นเอาเองดอก เป็นเองโดยอัตโนมัติ เอาโสดาก็พอนะ เนาะ โสดาบัน หัวหน้าเอสิเอาอันโซดาแม่นบ่ โซดาสิงห์เด้ เพิ่นนี่บ่แม่นอันนั้นเด้ <laughs> บ่แม่นโสดาบัน โซดาสิงห์ <laughs> เป็นประจำเนาะ <laughs> ก็เป็นจั่งซั้นแหล้ว แต่ถ้าคนมีบุญแล้ว หยังก็แล้วแต่สะดวกเบิดนั่นแหละ เพียงแต่ว่าเขาบ่ได้ปรารถนาว่าเอาบุญสิไปแลกของดอก สิเป็นไปเอง มันสิเป็นเอง คนที่เข้านิพพานนี่รวยได้สิบอกให้ แต่ว่าต้องถิ่มความรวยออกให้ได้ แนวบ่อยากได้ เสือกอยากได้นี่แหละ เครื่องรั้งมัน เครื่องรั้ง กิจการงานก็ดี เงินก็ไหลมาเทมาเด้ มันสิรู้สึกว่าเลยบ่มีเวลาไปวัด เลยบ่มีเวลาปฏิบัติธรรม ยากนำความรวย <laughs> เนาะ ตาสิน ก็แม่นตั๊ว ตาสินบ่ได้มีหนี้จักบาทเด้ มีหนี้แต่อีเปิมมานั่นเด้ <laughs> หยังก็มันว่าหึ มันขอเงินใช้ แล้วแต่ศรัทธาซั่น โอ้ อีห่ามึงเอ้ย <laughs> ขอเงินใช้มันก็ว่าแล้วแต่ศรัทธานะ มันบ่ระบุจำนวนเด้ มันขอเงินมาใช้แหน่ แล้วแต่ศรัทธาว่า แม่มันว่าสาธุว่าซั่น แม่น จักมันสาธุไปให้กันเท่าใดนะ <laughs> ได้การอยู่เด้มัน <laughs> โอ้ แนวนี้ก็มี แล้วแต่ศรัทธาอีกต่างหาก เป็นซั่น คนปฏิบัติธรรม ยิ่งบ่อยากได้ยิ่งได้ ยิ่งคือเพิ่นว่ายิ่งให้ยิ่งได้นั่นแหละ จั่งซั้น มันสิเอาทรัพย์สมบัติเหล่านี้เนี่ย เข้ามาเหนี่ยวรั้งไว้ เป็นเครื่องดัง เครื่องดึงเฮา บ่ให้มาทางนี้ บ่ให้ไปนิพพาน อยากบอก มันเลยเอากิจการงาน เอาเงิน เอาอันนั้น โอ้ย รู้สึกว่าดีเบิดทางนั้น นั่น เอาไปมาเลยว่าบ่มีเวลา ลุ่มหลงไหลไปนำมันเด้บัดนี้ ไหลไปนำกองเงินกองทอง แล้วกิจการงานปุ๊บ ลืมธรรมะ บัดนี้ก็เกิดไปขัดอกขัดใจกันทั้งนั้นล่ะ ธรรมะเลยบ่ซอยอิหยังได้ เพราะว่ามันลืมธรรมะแล้ว มันไปหากองเงินแล้ว สูนฆ่ากันตาย เกิดคดีความไปอีก ไปบักใหญ่เลยก็มีเด้ นั่นแหละ มันก็ต้องมีเป็นธรรมดา เข้าวัดมั่งแหน่ นั่นนี่แหน่ เข้ากันไป มันจั่งมีสติ จั่งมีสติในการบริหารกิจการงานการเงิน สติในการคบค้าสมาคมกับทุกๆคนนั่นแหละ วางจิตวางใจเป็นกลางได้ในการบริหารจัดการทั้งกิจการทั้งเงิน ทั้งคำเว้าคำว่าต่างๆ เพิ่นก็สอนเรื่องโลกธรรมอยู่แล้ว ก็สิสนใจหยัง เขาด่าจั่งซั้น หรือเขานินทาแบบนี้ มันแม่นเรื่องคอขาดบาดตาย เซาหน้ากูเนี่ย มันก็ออกมาได้ทั้งตัว ถ้าทิฏฐิมานะมันมีมากแล้ว มันก็ยกตนของไผของมันก็ฟาดกันฆ่ากันตายนั่นล่ะ มันมีเท่านั้น มีอีหยัง เอาละ พอละ
สาธุ ขอค่ะท่านอาจารย์
เทศน์สามสี่มื้อเทื่อละมื้อนี้
ในตอนแยกมื้อนี้ได้ 1,490 บาทครับ
สาธุ